จากใต้พิภพสู่เทคโนโลยีถ่านหินสะอาดตอนจากถ่านหินสู่กำเนิดกระแสไฟฟ้า รู้ไหมครับว่าถ่านหินก้อนเล็กๆอย่างผมแปรรูปแปรร่างกลายเป็นกระแสไฟฟ้าได้อย่างไร เริ่มจากเมื่อถ่านหินถูกนำขึ้นมาจากใต้พื้นพิภพก็จะมีการลำเลียงถ่านหินเข้าสู่สายพานการผลิตไฟฟ้า หลังจากนั้นก็จะถูกป้อนเข้าสู่กระบวนการบดก่อนที่จะถูกส่งต่อไปเป็นเชื้อเพลิงในการต้มน้ำให้ร้อน ก่อให้เกิดไอน้ำแรงดันสูง ซึ่งมีกำลังแรงดันสูงมากพอที่จะทำหน้าที่ขับเคลื่อนกังหันไอน้ำและกังหันนี้เองครับที่เชื่อมต่อเข้ากับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า และแปรเปลี่ยนพลังงานเป็นกระแสไฟฟ้าที่ส่งผ่านมาตามหม้อแปลงไฟฟ้าจนมาถึงสายไฟในบ้านของทุกคนยังไงล่ะครับ นอกจากนั้นผมก็มีข้อดีตั้งหลายอย่าง ทั้งหาง่าย มีกระจายอยู่ทั่วโลก มีปริมาณมากพอที่จะใช้ได้อีกกว่า 150 ปี และมีราคาถูกกว่าก๊าซธรรมชาติและน้ำมัน และในปัจจุบันนั้นทั่วโลกก็ได้พัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่าเทคโนโลยีถ่านหินสะอาด ที่มั่นใจได้ว่าปลอดภัยไร้กังวลต่อทุกคนและสิ่งแวดล้อมครับ